สวัสดีค่ะ วันนี้พลอยจะชวนเพื่อนๆทำ Butter Cream ค่ะสำหรับแต่งหน้าเค้กสูตรนี้นะคะ ทนร้อนค่ะทำง่าย อร่อยแล้วก็ไม่เลี่ยนเลย ไปเริ่มต้นทำกันดีกว่าค่ะพลอยใช้นมข้นจืดนะคะ หนึ่งร้อยสิบ กรัมค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ สองร้อย กรัม เกลือค่ะสาม กรัม ผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ แล้วเรานะคะจะต้มจนน้ำตาลละลายเลย พอเดือดแล้วนะคะ จะได้แบบนี้ ปิดไฟค่ะ ใส่กลิ่นวานิลา ผสมให้เข้ากันเลยค่ะ เราจะนำไปกรองนะคะ แล้วก็ทิ้งส่วนนี้ให้เย็นสนิทเลยค่ะ พลอยจะเรียกตัวนี้ว่าน้ำเชื่อมนะคะ เรามาเริ่มตี Butter Cream กันเลยดีกว่าค่ะ พลอยใช้เนยจืดนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ เป็นเนยเย็นนะคะ แต่นิ่มตรงนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ และใช้เป็นหัวตีใบไม้ค่ะ พลอยจะตีจนเนยขึ้นฟูเลย พอเนยขึ้นฟูประมาณนี้แล้วนะคะ พลอยจะใส่เนยขาวลงไปค่ะ หนึ่งร้อย กรัม ถ้าเพื่อนๆอยากให้ทนร้อนมากขึ้น ปรับสัดส่วนของเนยขาวได้นะคะ ถ้าใส่เนยสดเยอะ การทนร้อนก็จะน้อยลงค่ะถ้าใส่เนยขาวเยอะก็จะทนร้อนมากขึ้น เนยขาวพลอยแนะนำให้เลือกแบบไม่มีไขมันทรานนะคะ พลอยก็จะตีไปเรื่อยๆเลยนะคะ จับเวลาค่ะ สามสิบถึงสามสิบห้า นาที แนะนำให้ใช้เครื่องตีแบบตั้งโต๊ะนะคะ เพราะมันตีค่อนข้างนานมาก Butter Cream ของเราจะได้เนียนสวยค่ะจะมีการพักนะคะ ปาดโถด้วย เพื่อให้ส่วนผสมของเราเข้ากันดีมากขึ้น มันจะมีเนยบางส่วนค่ะที่ติดอยู่ตามข้างโถและหัวตี เราก็ปาดมาผสมกันได้เลยค่ะ แล้วก็ตีต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะ ถ้าเราสังเกตดูนะคะ เนยในโถมันจะดูไม่ค่อยฟูเท่าไหร่ เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะคะ ตีต่อไปเลยค่ะ เราจะตีไปเรื่อยๆค่ะ เนยก็จะขึ้นฟูค่ะ สองถึงสาม เท่าเลยสีเนยของเราอ่อนลงแล้วก็ขึ้นฟูแล้วประมาณนี้ พลอยจะตีต่อจนครบเวลาเลยนะคะ พอได้ที่แล้วพลอยจะเอาน้ำเชื่อมค่ะที่เราทำไว้ ค่อยๆเทลงไปค่ะเป็นสาย เทไปจนครบเลยนะคะ พอหมดแล้วนะคะ ตีต่ออีกสักสองนาทีค่ะ แล้วก็พักปาดอ่างอีกสักหนึ่งรอบ พอได้แบบนี้แล้วนะคะพลอยจะตี speed ต่ำค่ะ เพื่อตัดฟองอากาศอีกสัก สามสิบ วินาทีค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับ Butter Cream ของเรา วันนี้นะคะพลอยจะแบ่ง Butter Cream ออกมาผสมสีค่ะพลอยแนะนำเป็นสีเจลนะคะ สีจะสดและสวยกว่าสีน้ำค่ะ วันนี้พลอยใช้ทั้งหมดสี่สีค่ะ มีสีม่วงค่ะ สีชมพู สีเหลือง แล้วก็สีฟ้า เพื่อนๆค่อยๆผสมสีทีละนิดนะคะ ถ้ามันอ่อนไปก็เพิ่มสีเจลเข้าไปค่ะ พอได้ประมาณนี้แล้วนะคะพลอยจะใช้แรปค่ะมาปูที่โต๊ะ แล้วค่อยๆนะคะ บีบ Butter Cream เป็นเส้นแบบนี้เลย เสร็จแล้วพลอยก็จะนำมาม้วนๆค่ะ แล้วก็ตัดตรงปลายหนึ่งด้าน แล้วเอามาใส่ถุงแบบนี้เลยค่ะ วันนี้พลอยใช้หัวบีบ หนึ่ง เอ็ม นะคะนำมาบีบบนคัพเค้กของเราได้เลยค่ะ ค่อยๆบีบวนแบบนี้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ Butter Cream แต่งหน้าเค้กพลอยอยากให้เพื่อนๆลองทำกันดูค่ะ แล้วก็แวะมาอวดผลงานในเพจในกลุ่มกันบ้างนะคะพลอยฝากกดไลค์ค่ะ กดแชร์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พลอยบ้างนะคะ ฝากติดตามเมนูใหม่ๆด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ